สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะมื้อนี้นะคะเราก็กินส้มตำกันนะคะอันนี้นะคะของ
แล้วสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะอันนี้นะคะของแม่คุณนะคะอันนี้ของคุณแม่นะคะอันนี้ของคุณแม่น้องเอานะคะ
พี่ปากไม่ใส่พริกนะคะแต่ใส่ปลาร้าเครื่องทุกอย่างสวัสดีค่ะยังมาฝากพูดด้วย
น้ำตาลหมู
สวัสดีค่ะ
เอออะไรวันนี้ฝากทำอะไร
อันนี้เราจะมากินส้มตำนะคะ
ส้มตำสามคนสามรูปแบบพี่ฝากกินผักด้วยใช่ไหมคะ
ที่ส้มตำขาดไม่ได้คือ
เอาโชว์โชว์กินผัก อ่ะนี่ผักโขม
กิน
ผักโขมข้างบ้านนะคะปลอดสารพิษค่ะปลอดสารพิษนะคะผักโขมที่อะไรลูก
ผักอะไรนะอุ้ย อยากบอก
กินเวลากิน
แม่อันนี้ใส่พริกดำนะ
ตำบัวไหลนะคะ
อันนี้
อันนี้ใส่พริกดำนะ
ตามของค่ะ
โอ้ยจริงๆเอาผักกินมาสิ ผักกินโชว์ด้วย มีใครกินน้ำไม่เจอ
ของคุณแม่คือกี่เม็ดคะ
สาว
ของคุณแม่พริกยี่สิบเม็ดนะคะ
โอ้ยแม่หนูขอน้ำหน่อย
ส่วนของพี่ปิ่นพริกสองเม็ดค่ะส่วนของน้ำเปล่าไม่ใส่เม็ดค่ะ
ไม่เหรอ ไปกินกับกินกับ
ลงโคทางทานน้ำโคไปเรียนกับไม่ใช่
โอ้ย
ตอนนี้หมดแก้วแล้ว
ไม่ไหวหลายค่ะ หมดแก้วแล้วใช่ไหม
ระวังบอกบอกขาตั้งกล้องดีๆนะต้องซื้อขาตั้งกล้องแบบนี้ต้อง
เอ๊ะ เอ๊ะอีก เ
แบบที่วัวหน่อยอืมครับ
เวลาโทรศัพท์ขาตั้งกล้องแบบแบบพ่อใช้อยู่ไหนเจ็ดสิบห้าบาท
อืม อืม
นี่คือแม่ตำเองส่วนของพี่ปิ่นพี่ปิ่นตำเองอร่อยที่สุดเลยแล้วก็ของน้ำปลาพี่ปิ่นก็ตำเอง
อืม อืมบอกเลยอร่อยมากค่ะอร่อยนะครับใช้ช่องแบบปากก็ไม่รู้
ปลาร้า น้ำปลาก็
ผักคือชื่นกับ
แม่กินบัวไหลด้วยสิ
อ่ะเขาจะทำได้ มีเก่งมากผักมันประโยชน์นะคะ
เขามีประโยชน์กับพี่ปิ่นต้องลองค่ะต้องลองต้องลอง
เอาไม่ใช่ด้วยคุณตามใส่ด้วย
นี่ค่ะพี่ปิ่นกินกับเป็นหนึ่งสอง
เธอเข้ามาในเฟซบุ๊กไม่เห็นเธอ ทุกคน กินลวกกินกับส้มตำ มีบัวด้วย
ใช้ได้ค่ะ
ซื้อกับซื้อที่รถตุ่มเต็งนะคะ
ไม่เป็นก็ไม่ธรรมดา กินไปด้วยเอาเท้าแช่น้ำไปด้วย โอ้มีด้วย
แล้วอย่าง
แม่อยากกินมันขม
อร่อยนะ
ไม่เห็นนี่ของเลย
กินกับส้มตำมันน้ำมันเลิศ
เลือดมาก
ทำไมก็ใกล้หมดแล้วเพราะว่าพี่ปิ่นก็คือกินก่อนเพื่อนเลย
เหรอไม่เลือดหรอ อร่อย
แม่หนูไปเล่นน้ำได้ไหมอยากเล่นน้ำ
เหรอได้น้ำเหรอเอาไปดิ
ไปเล่นไหม
ไป
พี่ไปเล่นไหม
ระวังเขาเตะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปิ่นตาม
ไปด้วยเล่นไปด้วยได้ไหมอ่ะ
ตามแบบประเด็ดขวัญ อืม
พี่ปิ่นแต่ว่ายน้ำอยู่ตรงนี้เลยนะคะเนี่ย
เอาตัวตัว
ข้าง
เอาตัวตัวเองออกไปหน่อยจะเอาไว้ซื้อด้วย
เฮ้ย
อะไรก็กิน
ไปเที่ยวลงเลย
อืมเมื่อกี้กับตำแหลกกิน
ไม่เป็นตำพริกแหลกเกินไปอ่ะมันเลยเผ็ดมาก
มาเผ็ดอ่ะ
ที่แม่ไม่มีสีหน้าแบบเผ็ดเพราะว่าแม่ตำพริกไม่แหลกค่ะถ้าแหลกมันจะเผ็ดมาก เนี่ยอย่างเช่นหนูเนี่ยแหลกแล้วมันเผ็ดอ่ะ บอกวิธีเลยนะคะถ้าใครชอบเผ็ดน้ำปลาจะลงไปเล่นดีถ้าใครชอบเผ็ดนะคะก็คือ
เอาไม่ขอข้าวเหรอคะลูก
ใครชอบเผ็ดนะคะก็คือแบบตำให้ตำพริกนะคะให้แหลกๆแต่ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดนะคะก็ไม่ต้องแหลกมาก
ลงมาเลย
โอ้ยน้ำตาไหล ขาตั้งกล้องเราก็ไม่ดีนะคะเห็นแต่บาดมือแม่ค่ะตอนนี้
อืม อืม
ปวดฉี่
บวชจีก็ออกมา
ตัวปวดฉี่ลงไป กินไม่ได้จะไปขึ้นไหนทำไม แล้ว
ดีนะคะ ไม่ได้เรื่องคือขอรักหนึ่งขึ้นก่อน
หนูก็ช่วยเราไม่เหรอ
ส่วนแล้วแต่ว่ามันยังส่วนส่วนไม่พอพี่ปิ่นชอบขนมเส้นมากนะคะทุกคนบอกเลย
เขาก็จำไม่ได้
ซีซั่นนี้เรายังรอดอยู่นะคุณดิ
แต่นะเราไม่รอด
เราไม่รอดค่ะ
พี่กินไม่รอดนะคะทุกคน ไม่ทำมือบอกตามช้าใช่ไหม เผ็ดจริง
โอ้ของปิ่นปิ่นของแม่เผ็ด
ผมบอกแล้ว อย่าเสริมขึ้นกับพริก เป็นไร แม่เราใส่พริกยี่สิบเม็ดแล้วอาการตอนแรกอาการแม่ยังดีๆอยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วทีนี้คือ
สุดยอด
ผักขมค่ะแก้เผ็ดค่ะแม่กินกินเปล่าๆเลยค่ะคือแม่กินผักขมอันใหญ่มากเลยอ่ะ
ปากมันใหญ่มากเลยยังไม่พอ
นี่ฝั่งไหนก็ได้
กินนะป้ากินนะป้ากินนะป้า
อืม
กินนะป้ากินนะป้า
อืม
โอ้
โอ้สุดยอด
ห้าเม็ดก็เผ็ดแล้วนะพริกอ่ะ
คมตบเลย
ขอ
โอ้สุดยอด
เหม็นเข้าหูดังเลย
ไม่ไหม
เหม็นเข้าหูดังเลยว่ากัน
เหม็นมันแบบเข้าหูดังอยู่เลย
อืม
มันจะไข่ใส่น้ำแข็งด้วย
เฮ้ยยา
โอ้ไปดิ ยอด ยอดผักโขม ยอดอ่อนๆเก็บสดๆเก็บแล้วก็ลวกเลย
จาก จะดูประจักษ์
ข้างบ้าน มะนาว
ก็ฟังบ้าง
ก็สดๆข้างบ้านไปรักของยายเต้มา
ตอนแรกหนูก็จะพูดอยู่หรอกว่าเป็นรักของเขา
มะนาวแพงเราไม่ซื้อ
เออเราไม่ซื้อเราต้อง
เราไปรักเอา
ไม่ได้ไปขโมย
ข้างบ้าน
ดูน้ำคือดีแม่
น้ำของยายแบบมา
ไปไม่อยู่
อย่าไปไม่อยู่นะคะอย่าไปไปนาค่ะก็เสร็จเราค่ะยายแปรไม่ค่อยทำอะไรกินหรอกเขาจะกินมาจากนาแล้ว
อืม เนี่ย
เราช่วยสวน
มะนาวก็สดมากเด็ดมาใส่เลยค่ะคุณดูกินเปลือกมะนาวเลยหอมมาก
ใช่ บอกเลยว่าเราเนี่ยเป็นออกประชาชนที่ดีเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่เป๊ะปลูกมาก็ไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วเราก็ต้องไปช่วยเขาหน่อยไปช่วยกิน
เออเออ
ต้องมาช่วยแม่หนูหน่อย
เออไม่เป็นไรนั่งเลยเดี๋ยวพี่ไป
ชิมของปากคุณเลยว่าเป็นไง อืมรู้สึกผ่อนคลายของปาก ไม่ได้หนักหน่วงอ่ะ หนักหน่วงมากจริง เออเก็บกิน
ไม่ไหวของแม่บอกเลยว่า
อืม
ฟังเสียง
โอ้
กินส้มตำให้อร่อยต้องใช้สิบนิ้ว เฮ้ยอย่าทำกระเด็น
กินส้มตำริมสระ อืมของฝากก็อร่อยนะ
มันไม่มีน้ำขอสายมันออกมาก่อนเปล่า
รู้สึกว่าไม่รุนแรงมาก เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ก็ซื้อจากตรงติ่งนะคะ ไม่ขายหน้าบ้าน อืม
เราจะไม่เอาคำใหญ่อะ
อืมอร่อย
วิธีแก้เผ็ดของเราเป็นวิธีที่ไม่ได้เลยเดี๋ยวน้องเสียนะเดี๋ยวให้
โอ้ แล้ว
นัวมากแม่ใส่ปลาร้าเยอะมากบอกเลยใส่ไปหมดหมดขวดเลย
ไม่
ไม่เพราะหนูเห็นมันเหลือแค่นี้เอง
ครึ่งขวด
แม่ใส่ไปครึ่งขวด
โอ้ my god โอ้
แม่เผ็ดจนมือสั่นหมดแล้ว มันก็มีน้ำอยู่นะ
อืม
ห้ามปากเติมน้ำใส่มันก็มีน้ำแหละ บอกเลยถ้าเราไม่ตามของตัวเองแล้วเราไปกินกับแม่บอกเลยว่าเราร้องไห้
อ่ะ
ถ้าแม่ยังเป็นขนาดนี้เนาะแล้วหนูจะเป็นยังไง นี่ก็กินน้ำสิ
นี่คือน้ำเปล่าไม่มายั่วเลยอ่ะไม่มายั่วส้มตำเลย
น้ำปลาไม่ยั่วน้ำปลาไม่ยั่วหรอกมันก็อยากเล่นน้ำ
นั่งกินไปก่อนเพื่อน
ใช่มันนั่งกินตั้งแต่ก่อนเพื่อนแล้วก็ อิ่มแต่ก่อนเพื่อน
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย